สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่ 10 นะครับ เดือนมิถุนาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมสิมาแนะนำแล้วก็มาเสนอครับ พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งครับ คือกาแฟพี่น้อง นี่ครับ ต้นกาแฟครับพี่น้อง ผมสิมารีวิวครับพี่น้องให้เบิ่งว่าต้นกาแฟนี่ครับ ต้นกาแฟนี่ครับ กาแฟนี่คือพันธุ์อาราบิกาพี่น้อง พันธุ์อาราบิกาคือสินิยมปลูกหลายครับ ทางภาคเหนือครับของประเทศไทยครับพี่น้อง ทางเชียงใหม่ เชียงรายครับ ทางแม่ฮ่องสอนครับพี่น้อง แต่ว่านี่ครับ ผมเอาเมล็ดมันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเมล็ดมาเพาะใส่ถุง แล้วก็เอามาลงปลูกเบิ่งครับพี่น้อง อยู่แถวบ้านพี่น้อง แถวอีสานพี่น้องครับ ลักษณะพื้นที่พี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ครับก็สิเป็นไฮ่มัน เป็นภูเขาแน่ครับ แล้วก็เป็นไฮ่นาครับพี่น้อง แต่ว่าให้เบิ่งครับพี่น้อง กาแฟต้นนี้ครับ ถือว่างามพี่น้อง ลงดินได้ประมาณเดือนกว่าๆ พี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งครับ เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วพี่น้อง เริ่มแตกกิ่งแตกขยายลำต้นแล้วพี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งครับ ผมอยากฮู้ครับว่าพี่น้องว่ากาแฟอาราบิกานี่ครับพี่น้อง มันปลูกทางอีสาน มันสิให้ผลผลิตบ่ หรือว่าให้ผลผลิตแล้วรสชาติมันสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากมาทดลองเบิ่ง เพราะว่าในอนาคตถ้าสมมุติว่ามันได้ผลครับ มันได้ผล มันรสชาติดีครับ ผมก็สิขยายครับ ก็สิขยายแล้วก็หาวิธีเพิ่มมูลค่าให้มันครับพี่น้อง เพราะว่าจริงๆ ก็คือผมได้ไปศึกษาแล้วก็ได้ไปเที่ยวทางเหนือพี่น้อง เห็นต้นกาแฟพี่น้อง มันปลูกหลายครับ ลักษณะที่เพิ่นปลูกนี่ เพิ่นปลูกอยู่ในฮ่มครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษครับ เพิ่นปลูกในฮ่มครับ เป็นฮ่มรำไรครับพี่น้อง ผมก็เลยอาศัยต้นฮ่มของต้นยางนานี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ครับ ต้นยางนานี่ครับพี่น้อง มาปลูกเบิ่งครับ ผมสิมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ระยะห่างนี่ก็ประมาณเกือบๆ เมตรหนึ่งพี่น้อง ที่ผมปลูกไว้ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ ต้นนี้ก็งามพี่น้องนี่ครับ ต้นนี้ก็งามครับ ผมเพาะเมล็ดเองนะพี่น้อง ผมเพาะเมล็ดเองครับ แล้วก็เอาใส่ถุงครับพี่น้อง ใส่ถุงไว้ครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้บ่แม่นนะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นยางครับพี่น้อง ต้นยางนาครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งครับพี่น้อง สิสังเกตให้เบิ่งครับพี่น้องว่าต้นใดที่มันอยู่ในฮ่มนี่ครับ มันสิงามพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ มันสิงามครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวอีกประมาณเกือบเดือนนี้ครับ ผมสิให้ปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวแล้วครับพี่น้อง มาบำรุงใหม่มันครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ต้นกาแฟครับ อันนี้คือแปลงแรกเด้อพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ที่ผมปลูกได้แล้ว ผมปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง ผมสิให้เบิ่งว่าผู้ใดคิดอยากปลูกนะครับเนาะพี่น้อง จริงๆ อะ บ่จำเป็นว่าที่ทางภาคเหนือเสมอไปพี่น้อง ผมว่าภาคอื่นก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าเราต้องศึกษาข้อมูลให้มันดีครับว่า การดูแลครับ หรือว่าต้นไม้พวกนี้ครับ มันสิมักอากาศแบบใดครับ มักพื้นที่สภาพแวดล้อมแบบใดครับพี่น้อง ก่อนเฮาสิปลูกเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง ก็ฤดูนี้ครับ ผมปลูกนี่ครับ เกือบ 20 ต้นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ งามกับสุดต้นเลยพี่น้อง นี่ครับ บางต้นก็ทันได้ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะพี่น้อง ต้นใดที่มันอยู่ใกล้กับฮ่มพี่น้อง มันสิงามครับนี่ อย่างต้นนี้ครับ มันอยู่ในแดดพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ บ่ตายครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ส่ำงามครับ มันไหม้ครับ มันฮ้อนครับ ผมแก้ไขโดยการนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ผมปลูกยางนาพี่น้อง นี่ครับ นี่ ผมปลูกต้นยางนาควบคู่กันไปพี่น้อง เพราะว่าอนาคตนี่ผมว่าต้นยางนานี่ครับ ก็สิให้ฮ่มให้เงาครับ สำหรับกาแฟซุมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง มันทันได้ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ อาการน่าเป็นห่วง เพราะว่ามันอยู่กลางแดดพี่น้อง มันอยู่กลางแดดเกินไปพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็ภาวนาครับว่าให้ต้นยางนาที่เราปลูกไว้นี่พี่น้อง นี่ครับ ให้มันใหญ่ครับ ให้มันใหญ่ทัน แล้วก็ให้เป็นร่มเงาให้กับต้นกาแฟเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ต้นหนึ่งครับ ก็ถือว่าฮอดรอดแล้วครับ เหนียว นี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ครับ ก็สิปลูกสลับกับต้นไม้อื่นพี่น้อง เพราะว่าสิให้มันได้เป็นร่มเงาอาศัยกันและกันพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือแปลงที่สองนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแปลงอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ที่ผมปลูกได้ 4 ปี 5 ปีแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า กาแฟอาราบิก้านี่ครับ นี่ครับ กาแฟอาราบิก้านี่ครับ ก็สิปลูกแล้วก็ได้ผลดีบ่ครับ ทางภาคอีสานเฮานี่ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้นกาแฟอาราบิก้าครับพี่น้อง นี่ครับ ผมปลูกนี่ครับอยู่ใต้ร่มเงาครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ อันนี้คือต้นยางนาแล้วพี่น้องนี่ครับ ต้นยางนานี่ครับ นี่ครับ อายุของต้นกาแฟซุมื้อนี้ก็อายุประมาณ 4-5 ปีแล้วพี่น้องนี่ครับ สิมาให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามันเกิดผลผลิตบ่ครับพี่น้อง ความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ 150 เซนครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งหมากกาแฟครับพี่น้อง ให้เบิ่งดูครับนี่ โอ้ งามอีหลีเลยครับ นี่ครับ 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 เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ กาแฟครับ กาแฟพันธุ์อาราบิก้าครับ พันธุ์เหนือพี่น้อง แต่ว่าให้เบิ่งหมากครับพี่น้อง สมบูรณ์ได้ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ก็สรุปนะครับพี่น้องเนาะ กาแฟอาราบิก้านี่ครับ ปลูกในภาคอีสานได้เด้พี่น้อง ปลูกอยู่ทางอีสานบ้านเฮานี่ก็ได้ครับ อากาศแห้งแล้งนี่ครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่าปัจจัยของมันก็คือ ต้องมีร่มเงาพี่น้อง ต้องมีร่มเงาแล้วก็มีความชุ่มชื้นพอสมควรครับพี่น้องนี่ เพราะผมปลูกอยู่ใต้ต้นยางนาพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ ใต้ยางนา ให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ให้เบิ่งต้นกาแฟอีกต้นหนึ่งครับ นี่พี่น้องให้เบิ่งดูครับนี่ ให้เบิ่งครับนี่ครับ นี่ครับแก่แล้วพี่น้องนี่เริ่มแก่แล้วครับ จริงๆอยู่นี่มีเกือบ20กว่าต้นเลยพี่น้อง แต่ว่าพอดีช่วงที่ผมบ่อยู่ครับไฟมันไหม้เข้ามาครับพี่น้องไฟมันไหม้ป่าเข้ามาครับต้นหมู่นี้มันก็เลยบ่ยั่งพี่น้องมันก็เลยตายไปเกือบครึ่งก็ครึ่งเลยครับ ให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ก็ อีกประมาณผมคิดว่าประมาณอีก2เดือน3เดือนพี่น้องก็แก่ก็สิเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ เวลาหมากสุกมันก็สิเป็นหมากสีแดงนะพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับปลูกไว้ครับพี่น้องเพราะว่าอนาคตเพราะว่า ก็สิได้ทดลองครับพี่น้องทดลองบดคั่วแล้วก็ ชิมเบิ่งครับพี่น้องว่ารสชาติ ต้นกาแฟโพนซุ่มอาราบิกามื้อนี้ครับ มันสิเป็นรสชาติดีคือทางเหนือบ่ครับพี่น้องนี่ครับ ครับพอดีว่าช่วง5-6 ปีก่อนพี่น้องผมได้ไปขึ้นทางเหนือพี่น้องได้ไปเบิ่ง การปลูกกาแฟอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพี่น้องมันปลูกอยู่ในดอยครับพี่น้องมันงามครับพี่น้องมันงามดีแต่ที่นี่ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าผมอยากจะลองปลูกเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้บ่ มันสิได้ผลบ่ครับพี่น้องก็ นี่ครับพี่น้องอย่างที่เห็นนี่ครับเบิ่งดูครับนี่ เห็นเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับก็ได้ผลพี่น้องได้ผลครับ ก็ให้เบิ่งอีกพี่น้องนี่ครับแต่ว่าก็ ต้องการ ปุ๋ยได้พี่น้องต้องการให้ใส่ปุ๋ยครับกับปุ๋ยกับผมก็ใส่ปุ๋ย ชีวภาพพี่น้องปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่มื้อนี้แหละครับใส่มันครับให้เบิ่งให้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ งามดีครับพี่น้อง ให้เบิ่งอีกต้นหนึงพี่น้อง นี่ครับก็ ต้นที่ผมปลูกอะครับก็เอาเม็ดจากมันนี่แหละครับพี่น้องเอาเม็ดแก้จากนี่แหละครับไปปลูกครับไปเพาะเมล็ดแล้วก็ใส่ถุงไว้ครับนั่นครับพี่น้องเอาไปลงดินไว้ครับนี่ครับ ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับก็ คลายความสงสัยนะพี่น้องเนาะว่า กาแฟนี่ครับปลูกอีสานได้บ่ครับพี่น้องอีสานที่ผมอยู่นี่คือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง อากาศก็บ่ได้ถือว่าเย็นตลอดปีนะพี่น้องเนาะหน้าร้อนนี่ก็ร้อนหลายกันพี่น้อง แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็ถือว่าหนาวพี่น้อง น้องๆภาคเหนือน้องๆเชียงใหม่กันครับพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้เวลาประมาณเกือบเที่ยงนี่พี่น้องแต่ว่าให้เบิ่งในสวนพี่น้องเห็นบ่ครับ มันสิเป็น ฮ่มลำไรพี่น้องแดดสิบ่ส่องถึงครับพี่น้อง อันนี้ก็คือผมคิดว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ดีครับพี่น้องลักษณะดีของการสิปลูกกาแฟครับอยู่ในสวนในร่มเงาพี่น้องจะให้แดดส่องถึงตลอดครับเพราะว่า ผมว่ากาแฟนี่ครับในความคิดผมนะพี่น้องผมบ่แน่ใจครับผมว่ามันบ่มักแดดครับพี่น้องมันบ่มักแดด มันมักแดดรำไรพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ คันแดดหลายมันก็สิฮ้อนนะครับเนาะ อากาศมันก็สิบ่ดี ผลผลิตของกาแฟนี่มันก็สิบ่ให้ผลเต็มที่พี่น้อง ให้เบิ่งดูครับ นี่ครับ นี่เวลาครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะทดลองคั่วเบิ่งพี่น้อง คั่วแล้วก็สิเอามาบดเบิ่งพี่น้องว่ารสชาติกาแฟที่เฮามาปลูกอยู่ทางอีสานนี่ครับ มันสิเป็นจั่งใดนี่ แบบให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ต้นนี้ก็งามพี่น้อง บ่สูงปานใดนี่พี่น้องนี่ครับ มันกาแฟแต่ว่าดกคักเติบเลยครับพี่น้อง ดกดกนี่ ให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็สิขยายต่อพี่น้อง ก็สิขยายปลูกไปเรื่อยครับ แต่ว่าคันได้ผลก็สิแปรรูปแล้วก็คิดหาช่องทางพี่น้อง เพิ่มมูลค่าให้มันครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ เหลือบ่หลายต้นพี่น้อง อยู่นี่ก็ประมาณเกือบ 10 กว่าต้นครับ เพราะว่าช่วงที่ผมบ่อยู่ครับพี่น้อง ก่อนโควิดครับ ไฟไหม้ครับพี่น้อง ไฟไหม้แล้ว มันบ่มีผู้ใดมาดูแลมันครับ มันก็เลยตายไปเกือบส่วนหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ต้นยางนาพี่น้อง นี่ครับ ต้นยางนา นี่ครับ บริเวณนี้ครับ สิคิดว่าสิปลูกเพิ่มพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับเนาะพี่น้อง ก็ผู้ใดสนใจนะพี่น้องเนาะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ เอาไว้เพาะหรือว่าเอาไว้เตรียมปลูกครับปีหน้านะครับ ก็ทักมาได้ครับพี่น้อง กับผมมีเหลือหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็พอสิได้แบ่งอยู่ครับ ก็สิส่งไปให้พี่น้องครับ ส่งไปให้ครับ นี่ครับ ตัวนี้งามคักอีหลีพี่น้อง นี่ครับ นี่ มันหักพี่น้อง นี่ครับ มันหัก นี่เด็กน้อยมาเล่นพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ เสียดาย นี่ นี่ครับ มันหัก โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิมาเสนอเรื่องกาแฟอาราบิก้านะครับเนาะ จริงๆ ตามข้อมูลมันก็ปลูกในระดับความสูงประมาณ 1,000 เมตรขึ้นไปพี่น้อง จากระดับน้ำทะเลนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่อีสานนี่ครับ มันก็บ่ถึงหรอกครับ แต่ว่ามันก็เกิดพี่น้อง มันก็งาม มันก็ให้ผลผลิตดีครับพี่น้อง แต่ว่าเรื่องรสชาตินี่ก็ต้องมาศึกษาอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดมัก ผู้ใดถูกใจนะครับเนาะ อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปหน้าสิมีหยังก็อย่าลืมติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับไปก่อนนะครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับ